สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ ในวันนี้นะครับก็จะมีเรื่องราวข่าวสารในการอัปเดต ความสุข ความสนุกที่คุณผู้ชมจะต้องไม่พลาดนะครับ เริ่มจากข่าวแรกในวันนี้นะครับ กับความสุขจากสองหนุ่ม ฟอร์มและโฟกัสนะครับ กับการไปมอบความสุขกับเสียงเพลงของสองหนุ่ม ในงานนมัสการ ปิดทอง หลวงพ่อในกุฏิวัดกุยบุรี ตำบล กุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พบกับคอนเสิร์ตจากสองหนุ่ม โฟกัส ไมค์หมดหนี้ เริ่มในเวลา ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ และน้องฟอร์มในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา เอฟ ซี แฟนคลับของสองหนุ่ม ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับ ตามไปให้กำลังใจสองหนุ่มกันเยอะๆนะครับ และต่อมานะครับ กับข่าวดีที่สองของสองหนุ่ม น้องลีโอ และน้องซันนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนด้วยเช่นกัน ในงานวันมะม่วงและของดีอำเภอปากท่อ ณ ที่ว่าการอำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีนะครับ พบกับคอนเสิร์ตจากสองหนุ่ม น้องลีโอ และน้องซันนะครับ ในเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ เป็นงานคู่ของสองหนุ่ม ยุ้งข้าว สองที่สองจังหวัด ตามไปให้กำลังใจหนุ่มๆกันเยอะนะครับ แล้วมาปิดท้ายกับข่าวดีของน้องไลอันนะครับ กับคิวงานในวันนี้ด้วยเช่นกัน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ในงานร้องเพลงนะครับ แต่งานนี้จะเป็นงานปิด เฉพาะแขกที่ได้รับเชิญ เท่านั้นนะครับ รอดูไลฟ์สดของทีมงานน้องไรอันนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารจากหนุ่มๆจากยุ้งข้าวออกงานกันทุกคนใกล้ที่ไหนก็ตามไปชมความสุข ความน่ารักของหนุ่มๆกันได้เลยนะครับ หากมีข่าวใหม่ๆทางช่องของเราจะอัปเดตในครั้งต่อไป สวัสดีครับ